จากปัญหาสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือ Climate Change ความแห้งแล้งได้สร้างปัญหาให้ผืนดินและเกษตรกรทั่วประเทศไทย ส่งผลให้เกษตรกรต้องเผชิญกับความท้าทายในวิถีการดำรงชีพและการทำเกษตรกรรม กรมพัฒนาที่ดินจึงได้จัดทำโครงการบริหารจัดการดินและน้ำทั้งบนดินและใต้ดินในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตของเกษตรกร
เนื่องจากปัญหาภัยแล้งจากภาวะเอลนิโญในปีที่ผ่านมานะครับรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนจะทำอย่างไรงั้นก็มอบหมายให้กรมให้ดินนะครับมาจัดทำโครงการเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับซึ่งโครงการนี้จะประกอบด้วย 3 ระบบก็คือ 1 ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำระบบขุดสระแบบลึกพิเศษและระบบกระจายน้ำซึ่งใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์เข้ามาดังนั้นโครงการนี้ก็จะเลือกพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากซึ่งในเบื้องต้นเราได้ข้อมูลมา 60 จังหวัดนะครับทั่วประเทศซึ่งเรามาวิเคราะห์กันต่อว่าพื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่ทำโครงการนี้จะต้องเป็นพื้นที่ที่มีระดับน้ำใต้ดินลึกไม่เกิน 7 เมตรเพราะว่าเราเอาน้ำใต้ดินไปใช้
บ่อลึกพิเศษถูกออกแบบมาให้มีความลึกรวมสะดือสระที่ 7 เมตร ให้ลึกถึงชั้นหินอุ้มน้ำเพื่อเพิ่มโอกาสให้นำน้ำใต้ดินมาใช้ประโยชน์ พร้อมกับเพิ่มศักยภาพแหล่งกักเก็บน้ำบนดินไปในเวลาเดียวกัน ส่งผลให้เกษตรกรจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี โดยจะทำระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และระบบอนุรักษ์ดินและน้ำควบคู่กันไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการดินและน้ำของพื้นที่การเกษตรทั้งระบบให้เกิดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรดินและน้ำอย่างยั่งยืน
จังหวัดสิงห์บุรีอยู่พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะทำนา หน้าแล้งฤดูแล้ง เกษตรกรก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำในช่วงฝนทิ้งช่วง
นายอุทัยบัวศรีตันเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการด้วยการเล็งเห็นถึงผลลัพธ์ของการดำเนินโครงการและในฐานะหมอดินอาสาที่ต้องการเป็นต้นแบบให้แก่เกษตรกรคนอื่นๆในพื้นที่
ทางพัฒนาที่ดินก็บอกว่าขุดบ่อตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ปั๊มแล้วมีแผงโซลาร์เซลล์เราสามารถจะใช้น้ำตรงนี้ร่วมกันได้หลาย ๆ แปลง ก็คือสูบไปก็ซึมขึ้นมา แล้วก็ใช้ไปได้ตลอด ปลูกหญ้าแฝกรอบบ่อเพื่อไม่ให้ดินทลายพังไปในบ่อ อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรมากมายเลยนะครับ
ปัจจุบันนี้หลังจากที่เราขุดสระให้ในสระมีน้ำทุกลูกทุกบ่อ ชาวบ้านมีความรู้สึกว่ายินดีประทับใจมากกับโครงการนี้
โครงการนี้คือความคาดหวังของกรมให้ดิน ถ้าโครงการนี้สามารถหาน้ำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ผลผลิตก็จะดีขึ้น รายได้ของเกษตรกรก็จะดีขึ้น ความสุขของเกษตรกรก็จะตามมา นี่คือความคาดหวังและความภาคภูมิใจที่กรมพัฒนาที่ดินจะทำให้ประเทศไทยจะทำให้เกษตรกรมีความสุขที่แท้จริง